การหายตัวไปของสาวสวยประจำโรงเรียน ซึ่งถูกพี่ชายแท้ๆของเธอฆ่าชีวิต และตัดศีรษะและนำไปดองไว้หลายวัน ก่อนจะโยนทิ้งในห้องน้ำสาธารณะ แต่ถ้ายังมีชีวิตอยู่ เธอต้องนอนกับพี่ชายเพื่อปลดปล่อยอารมณ์ของสัตว์ร้าย ถ้าจากไปแล้ว เธอก็ยังต้องกลายเป็นหลักประกันมูลค่ามหาศาล เพื่อให้พี่ชายทำเงินก้อนโต สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือสำนักสืบลับ ในวันที่ 15 มีนาคม ปี 2013 มีจดหมายลึกลับฉบับหนึ่ง ถูกส่งมาที่สถานีตำรวจซานฉง เมืองซินเป่ย ไต้หวัน บนจดหมายมีข้อความเขียนด้วยลายมือว่า ร่างของเฉินหวานถิง อยู่ในห้องน้ำชายของสวน ที่ห่างจากข้างๆสหกรณ์การเกษตรสู่ช่างเมืองเจียอี้ 200 เมตร ผมไม่สามารถจัดการได้ ขอให้ผู้ใจดีช่วยเหลือด้วย และนี่คือข้อความจากผู้ใจดี ในตอนแรกตำรวจคิดว่าเป็นการล้อเล่น เพราะจดหมายถูกส่งมาจากไทเป แต่ที่อยู่กลับเขียนว่าเขตเทาเหวียน และในช่วงนั้นตำรวจมีกำลังค่อนข้างจำกัด จึงตัดสินใจเก็บเรื่องนี้ไว้ก่อน แต่นึกไม่ถึงว่าจะมีคนไปพบศพในห้องน้ำชาย ที่อยู่หลังวัดเสวียนสู้เทียนกงมาจู่ในเวลา 18 นาฬิกาของวันเดียวกันนั้นจริงๆ ในวันนั้น แม่บ้านทำความสะอาดได้มาถึงห้องน้ำสาธารณะตามปกติ เมื่อเข้าไปในห้องน้ำชาย เธอก็ได้กลิ่นเหม็นแปลกๆ เธอไม่ได้คิดมาก คิดว่าแค่ท่อระบายน้ำคงอุดตันเท่านั้น เมื่อเธอเปิดห้องน้ำที่เป็นห้องสุดท้าย ก็เห็นถุงพลาสติกสีดำขนาดใหญ่อยู่ ซึ่งกลิ่นเหม็นดูเหมือนจะมาจากถุงนี้ แม่บ้านได้แต่บ่นในใจถึงพวกคนที่ทิ้งขยะไม่เป็นที่ เธอได้เปิดถุงพลาสติกออก แต่สิ่งที่เธอเห็นในถุง กลับทำให้ขนหัวลุกทันที เพราะภายในถุงนั้นมีศีรษะสีแดงสดอยู่ หลังจากโทรแจ้งความ ตำรวจจากสถานีตำรวจสุยช่างเมืองเจียอี้ ก็รีบไปที่เกิดเหตุทันที หลังจากตรวจสอบเบื้องต้น พบว่าในถุงมีกระดาษแผ่นหนึ่งที่เขียนว่า ซานฉง เฉินหวานถิง ตำรวจจึงได้รายงานเหตุการณ์นี้ไปยังผู้บังคับบัญชา ในขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีซานฉง ก็จำจดหมายลึกลับที่ได้รับตอนเช้าได้ เมื่อทั้งสองสถานีนำลายมือมาเปรียบเทียบกัน ก็พบว่าลายมือในกระดาษทั้งสองแผ่นเหมือนกันเป๊ะ นั่นหมายความว่ากระดาษทั้งสองแผ่นเขียนโดยคนคนเดียวกัน ซึ่งถือว่าแปลกมาก เพราะคนร้ายเหมือนตั้งใจให้ตำรวจรู้ตำแหน่งของศพ แล้วจุดประสงค์ของเขาคืออะไร หลังจากนั้นตำรวจได้ตรวจสอบข้อมูลคนหาย และพบว่าทั่วทั้งไต้หวัน มีผู้หญิงชื่อเฉินหวานถิงหายไปถึง 64 คน ขณะเดียวกัน รายงานการตรวจชันสูตรก็ออกมาแล้ว พบว่าศีรษะที่พบถูกตัดจากบริเวณขากรรไกร ไม่มีคอ ซึ่งดูน่ากลัวมาก ร่างกายของเธอเหมือนจะถูกเก็บรักษามานานจนเริ่มแห้งเหี่ยว ดูเหมือนศีรษะจะเคยถูกแช่แข็งมาก่อน ที่น่าแปลกยิ่งกว่าคือ ศีรษะถูกทาด้วยเกลือจำนวนมาก บนศีรษะมีผมบางๆเหลืออยู่ไม่กี่กระจุก ขณะที่ใบหน้าเกือบจะมองออกว่าเป็นผู้หญิงอายุประมาณ 30 ปี และศีรษะทั้งหมดถูกห่อด้วยผ้า7ชั้น โดยเริ่มจากใช้กางเกงในห่อก่อน แล้วจึงหุ้มด้วยเสื้อผ้า และถุงพลาสติกหลายชั้น จากการตรวจสอบพบว่ากางเกงในที่ห่อมีสารหลั่งจากผู้ชาย2คน ตามลักษณะของเหยื่อ ตำรวจจึงสามารถระบุได้ทันทีว่า ศีรษะนี้เป็นของเฉินหวานถิง ซึ่งหายไปเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วในเขตซานฉง เมื่อแม่ของเฉินหวานถิงมาถึงห้องเก็บศพ เธอมองแค่แวบเดียวก็รู้ทันทีว่า เสื้อผ้าที่ห่อหุ้มศีรษะนั้น คือเสื้อผ้าที่เธอซื้อไปฝากลูกสาว เธอใจสลายและต้องฝืนความรู้สึกไว้ แม่ของเฉินหวานถิงกลั้นใจมองไปที่ใบหน้าของศีรษะนั้น และเห็นลักษณะของฟันหน้าที่หายไป ซึ่งตรงกับลักษณะของลูกสาวเธอไม่มีผิด จากนั้นผู้เป็นแม่ก็มั่นใจว่าศีรษะนั้นเป็นของลูกสาว ที่ชื่อเฉินหวานถิง หรือถิงถิงอย่างแน่นอน ความเจ็บปวดจากการสูญเสียลูกสาวทำให้แม่ของเธอทรุดลงกับพื้นทันที เธอไม่กล้าคิดเลยว่า คนร้ายมีความแค้นอะไรกับลูกสาวของเธอ ถึงได้ลงมืออย่างทารุณขนาดนี้ เฉินหวานถิงหรือถิงถิง มีชื่อเดิมว่า เฉินซูฮุย มีพี่น้องทั้งหมด 5 คน เธอเป็นลูกคนที่ 4 โดยในหมู่พี่น้องทั้งหมด เธอเป็นคนที่สวยที่สุด เธอเป็นดาวประจำโรงเรียนตั้งแต่เด็ก มีคนตามจีบเสมอ แต่ถึงเธอจะมีหน้าตาที่โดดเด่น มันกลับไม่ได้ทำให้ชีวิตของเธอดีขึ้น มันเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหามากมาย ในปีที่เธออายุ 15 ปี เธอได้ตกหลุมรักกับเด็กผู้ชายที่เป็นเด็กอันธพาลนอกโรงเรียน จากนั้นเธอก็เริ่มสูบบุหรี่ ดื่มเหล้า และโดดเรียน ถึงแม้โรงเรียนจะรายงานเรื่องนี้ไปยังพ่อแม่ของเธอหลายครั้ง แต่เธอก็ไม่ใส่ใจ จนกระทั่งเธอถูกจับได้อีกครั้งขณะใช้สารเสพติด เธอตัดสินใจออกจากโรงเรียนและอยู่ที่บ้านแทน หลังจากใช้ชีวิตอย่างไร้ทิศทางนาน 3 ปี เธอก็แต่งงานกับแฟนหนุ่มที่เป็นเด็กอันธพาล และตัดสินใจย้ายออกจากเขตซานฉง โดยไม่สนใจคำคัดค้านจากครอบครัว เธอได้ไปอยู่ที่เมืองเถาเหวียนกับสามี ไม่นานหลังจากนั้น ทั้งคู่ก็มีลูกชายด้วยกัน แต่ช่วงเวลาที่มีความสุขนี้ไม่ยาวนานนัก เพราะสามีของเธอได้รับแจ้งให้ไปเกณฑ์ทหาร เนื่องจากมีการศึกษาไม่สูงนัก ทิงทิงจึงเลือกทำงานเป็นพนักงานสระผมในร้านเสริมสวย ต้องเผชิญกับงานที่หนักมาก รวมถึงคำด่าทอจากลูกค้าและหัวหน้า ทิงทิงทำได้เพียงกล้ำกลืนความอัดอั้นไว้ในใจ และเฝ้ารอการกลับมาของสามีอย่างเงียบๆ แต่สิ่งที่เธอได้รับกลับเป็นเพียงใบหย่าฉบับหนึ่ง ไม่เพียงเท่านั้น สามียังแย่งสิทธิ์การเลี้ยงดูลูกชายไปด้วย ช่วงปี 2002 ทิงทิงกลับไปที่บ้านเก่าในเขตซานชงเพียงลำพัง เมื่อพ่อของทิงทิงรู้ว่าเธอทิ้งทุกอย่างเพื่อหนีไปแต่งงาน แต่สุดท้ายกลับถูกทอดทิ้ง แม้แต่ลูกของตัวเองก็ยังถูกพรากไป เรื่องนี้กระทบกระเทือนจิตใจมาก จนพ่อของเธอต้องเข้าโรงพยาบาล และด้วยปัญหาสุขภาพที่เป็นอยู่ก่อนหน้านี้ ไม่นาน พ่อของเธอก็เสียชีวิต ภาระทั้งหมดในบ้านจึงตกมาอยู่ที่แม่ พี่ชายและพี่สาว ทำให้คนในบ้านมักจะกล่าวโทษทิงทิงเรื่องนี้อยู่เสมอ ภายใต้ความกดดันมหาศาล ทิงทิงเริ่มมีปัญหาทางจิต และไม่สามารถรับมือได้ จึงต้องไปอาศัยอยู่ที่บ้านของพี่ชายคนที่สอง เฉินเจียฟู่หรืออาฟู่ ทุกเดือนเธอใช้ชีวิตด้วยเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล และการสนับสนุนจากแม่ของเธอ แม้จะมีการดูแลจากอาฟู่ แต่ถิงถิงก็ยังไม่เป็นปกติ ทุกๆระยะเวลาหนึ่ง เธอมักจะหายตัวไป และแต่ละครั้งที่หายไปก็จะหายไปนานหลายวัน ตำรวจจึงได้ไปสอบถามคนในละแวกนั้น จนได้รู้ว่าทิงถิงทำอะไรในแต่ละวัน โดยตั้งแต่เธอป่วย เธอมักจะไปแถวย่านตลาดบนถนนตรงหนาน เขตซานฉงทุกวัน ปกติแล้วเธอมักจะใส่ชุดนอนสีขาว และสวมรองเท้าแตะ แต่งหน้าจัดเดินไปมา บางครั้งเธอจะให้คนที่อยู่หลังตลาดเรียกเธอว่าเสี่ยวเทียนเทียน บางครั้งก็ให้คนที่อยู่หน้าตลาดเรียกเธอว่าเสี่ยวหง เมื่อเห็นผู้หญิงที่มีอาการแปลกๆแบบนี้ หลายคนต่างพากันหลีกเลี่ยง แต่ก็ยังมีบางคนที่เห็นใจ และให้เงินเธอบ้างเป็นครั้งคราว เมื่อเวลาล่วงเลยไป ทิงถิงก็เริ่มขายตัว เธอมักจะโบกรถแท็กซี่แล้วถามคนขับว่า 500 ดอลลาร์ไต้หวันจะเอาไหม ตอนแรกคนขับรถแท็กซี่ไม่เข้าใจสิ่งที่เธอพูด จนกระทั่งเธอพูดว่า จับหน้าอกครั้งละ 100 ดอลลาร์ไต้หวัน หรือ 50 ก็ได้ คนขับถึงเข้าใจ และถ้าทั้งสองตกลงกันได้ ทิงถิงก็จะขึ้นรถไปกับคนขับ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทิงถิงมักจะหายตัวไปโดยไม่มีเหตุผลชัดเจน จากนั้นทิงถิงก็เริ่มทำอาชีพขายบริการเต็มตัว ชื่อของเธอเริ่มแพร่หลายในวงการแท็กซี่ จนกระทั่งวันหนึ่ง ทิงถิงได้พาคนขับแท็กซี่มาที่บ้าน ซึ่งทำให้พี่ชายคนที่สองอาฟูไม่พอใจ และทั้งสองมักจะทะเลาะกันบ่อยๆ นอกจากนี้ จากคำบอกเล่าของเพื่อนบ้าน ตำรวจยังได้รู้ว่าอาฟูดูแลน้องสาวของเขาดีมาก ทุกวันหลังเลิกงาน เขาจะซื้อลูกชิ้นมาฝากน้องสาว บางครั้งก็ให้เงินเธอเป็นค่าขนม โดยให้ครั้งละ 200-300 ดอลลาร์ไต้หวัน และเมื่อเจอถิงถิงนอกบ้าน เขาก็มักจะจูงมือพากลับบ้านไปด้วยกัน เมื่อมาถึงจุดนี้ตำรวจก็รู้สึกสงสัย จากการสืบสวนพบว่า ตามสภาพจิตใจของถิงถิง เธอควรจะได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล เดือนละ 8,000 ดอลลาร์ไต้หวัน ซึ่งเงินเหล่านี้แม่ของเธอจะให้พี่ชายอาฟู แบ่งให้ถิงถิงเป็น2ครั้ง พร้อมกับการช่วยเหลือเพิ่มเติมจากแม่ทุกเดือน ซึ่งเงินเหล่านี้เพียงพอให้ถิงถิงใช้ชีวิตได้ แต่ทำไมถิงถิงดูเหมือนจะขัดสนเงินขนาดนี้ และวิธีที่เธอเลือกหาเงิน กลับเป็นการขายบริการทางเพศ หรือว่าเรื่องนี้จะมีเงื่อนงำอะไรบางอย่าง เป็นไปตามคาด โดยตำรวจได้ยินจากพ่อค้าในตลาดแห่งหนึ่งว่า ถิงถิงมักจะบ่นกับคนอื่น ว่าเธอต้องนอนกับพี่ชายถึงจะได้เงิน จากข้อมูลที่ได้ อาฟูเกิดในปี 1975 เป็นลูกคนที่สองของบ้าน หลังจากเรียนจบชั้นมัธยมต้น เขาก็ทำงานเป็นพ่อครัวมาตลอด เพราะครอบครัวค่อนข้างยากจน จึงไม่มีผู้หญิงคนไหนสนใจเขา จนกระทั่งในปี 2012 อาฟูได้แต่งงานกับผู้หญิงจากจีนแผ่นดินใหญ่ โดยได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงาน เพื่อยืมเงินมาใช้ในการแต่งงาน เมื่อตำรวจได้ยินว่าอาฟูทำงานเป็นพ่อครัว ก็เกิดนึกถึงสถานการณ์การเสียชีวิตของถิงถิงขึ้นมา เพราะการใช้เกลือทาศพเป็นวิธีที่ไม่ธรรมดา การคิดใช้วิธีนี้เพื่อปกปิดกลิ่น อาจจะเกี่ยวข้องกับภูมิหลังของผู้ต้องสงสัย และแน่นอนว่า ตามความเชื่อท้องถิ่น เชื่อกันว่าเกลือมีคุณสมบัติในการขับไล่ปีศาจ ดังนั้นอาจเป็นไปได้ว่า คนร้ายเลือกใช้วิธีนี้เพื่อสะกดวิญญาณของเหยื่อ และบรรเทาความรู้สึกของตัวเอง ตำรวจได้ไปที่ร้านข้าวกล่องที่อาฟูทำงาน เจ้าของร้านบอกกับตำรวจว่าอาฟูเป็นคนขยันและตั้งใจทำงาน เขาไม่ค่อยลาหยุด เว้นแต่วันที่ 12 มีนาคม อาฟูบอกว่าเขาอยากลาหยุด 2 วัน เพราะต้องทำความสะอาดบ้าน เจ้าของร้านจึงยินดีอนุญาต และก่อนจะออกไป อาฟูยังได้ยืมถุงมือและอุปกรณ์ในครัวไปด้วย แต่สิ่งนี้ดูเหมือนจะไม่ตรงกับเวลาที่ถิงถิงเสียชีวิตทำให้คดีนี้กลับมาเจอทางตันอีกครั้ง ตำรวจจึงได้ตรวจสอบประวัติการหายตัวไปของถิงถิง พบว่าแม่ของเธอได้แจ้งความ เมื่อวันที่ 17 ธันวาคม ปี 2012 ส่วนศีรษะของถิงถิง ถูกพบในวันที่ 15 มีนาคม ปี 2013 ในช่วงเวลา 3 เดือนนี้ ถิงถิงอยู่ที่ไหน และเธอเสียชีวิตเมื่อไหร่ ยิ่งไปกว่านั้น ศีรษะของเธอยังถูกหมักเกลือ และแช่เย็นไว้ การตรวจสอบเวลาการเสียชีวิตจึงไม่ใช่เรื่องง่าย และทำให้ตำรวจต้องเจออุปสรรคในการสืบสวนเป็นอย่างมาก เห็นได้ชัดว่าคนร้ายพยายามซ่อนเวลาในการลงมือ แต่หลังจากนั้น คนร้ายกลับบอกตำแหน่งของศพให้ตำรวจรู้ ทำไมคนร้ายถึงต้องการให้มีคนรู้เรื่องการเสียชีวิตของถิงถิง ส่วนอื่นๆของร่างกายถิงถิงอยู่ที่ไหน คำถามเหล่านี้ยังคงวนเวียนอยู่ในใจของตำรวจ สุดท้ายตำรวจจึงตัดสินใจไปที่บ้านของอาฟูเพื่อหาคำตอบ เมื่ออาฟูเห็นตำรวจ เขาก็แสดงท่าทางเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก เขาอธิบายกับตำรวจว่า ตั้งแต่ถิงถิงเริ่มมีปัญหาทางจิต เธอก็ไม่เข้าใจเรื่องเงินอีกต่อไป เธอมักจะถูกหลอกเอาเงินไปบ่อยๆ ตัวเขาก็พยายามช่วยเหลือน้องสาวให้ได้มากที่สุด แต่ก็ยังไม่พอใช้อยู่ดีทำให้น้องสาวต้องหันไปขายตัว เมื่อพูดถึงจุดนี้อาฟูแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง และเชื่อว่าลูกค้าของน้องสาว เป็นคนที่ลงมือสังหารเธอ ก่อนที่ตำรวจจะจากไป พวกเขาพบว่าในบ้านของอาฟูมีอุปกรณ์ทำครัวทั้งหมด 6 ชิ้น เพื่อการสอบสวน ตำรวจจึงได้ยึดอุปกรณ์ทำครัวทั้ง 6 ชิ้นนั้นไป ต่อมา เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบการตรวจสอบกล้องวงจรปิด ก็ได้พบสิ่งที่น่าสงสัยใหม่ ในวันที่ 13 มีนาคม ปี 2013 เวลา 4:33 น.หรือ 2 วันก่อนที่ศีรษะของถิงถิงจะถูกพบ อาฟูสวมหมวกกันน็อกและถือถุงพลาสติกใบหนึ่ง เดินออกจากบ้านไปอย่างระมัดระวัง ต่อมาเมื่อเวลา 10:48 น.อาฟูได้เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ เป็นเสื้อโค้ทขนเป็ดสีดำ และเปลี่ยนถุงพลาสติกใหม่ เขาปรากฏตัวที่ห้องน้ำสาธารณะในเมืองเจียอี้ และถุงพลาสติกที่เขาถืออยู่ ก็เหมือนกับถุงที่ใช้ใส่ศีรษะของถิงถิงที่พบในที่เกิดเหตุ ในขณะเดียวกัน ผลการตรวจสอบก็ออกมา โดยพบเลือดของถิงถิงในอุปกรณ์ทำครัวทั้ง 6 ชิ้น ตำรวจจึงจับกุมอาฟูทันที แต่เมื่อเผชิญกับหลักฐานมากมาย อาฟูกลับปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด เขายืนยันว่าในตอนนั้นเขาอยู่ที่บ้าน เขาไม่เคยไปห้องน้ำสาธารณะตามที่ตำรวจกล่าวอ้าง และทุกครั้งที่มีการเอ่ยถึงถิงถิง อาฟูก็เริ่มทำตัวเหมือนคนบ้า และแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง แม่ของอาฟูในตอนนั้น พยายามอธิบายกับตำรวจอย่างสุดกำลัง ว่าเธอรู้จักลูกชายของเธอดี เขาคงไม่มีทางทำร้ายถิงถิงได้ เมื่อเห็นว่าลูกชายกำลังจะถูกส่งตัวเข้าเรือนจำ แม่ของเขาจึงหยิบผลการตรวจสุขภาพจิตของอาฟูที่ยื่นขอเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วออกมา ซึ่งผลการตรวจระบุว่าอาฟูมีอาการป่วยทางจิตระดับปานกลาง เมื่อมีเอกสารนี้อาฟูก็มีความกล้ามากขึ้นในระหว่างการสอบสวน โดยเขาถึงขั้นถ่มน้ำลายใส่เจ้าหน้าที่ด้วย เมื่อเห็นอาฟูไม่ให้ความร่วมมือ ตำรวจจึงขอหมายค้นทันที และเมื่อเข้าตรวจสอบในบ้าน สุนัขตำรวจ3ตัวก็แสดงอาการตื่นเต้นผิดปกติ สิ่งที่ทำให้ขนลุกคือ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องครัว หรือระเบียงห้องนั่งเล่น และห้องน้ำ สุนัขตำรวจต่างเห่าไม่หยุด นั่นหมายความว่า ร่างของถิงถิงอาจถูกแยกเป็นหลายชิ้น และสถานที่เหล่านี้น่าจะเป็นที่เก็บชิ้นส่วนของร่างเหล่านั้น สิ่งที่ทำให้ตำรวจขนลุกมากขึ้นคือ ผลการตรวจสอบในหม้อก็พบร่องรอยของเลือดเช่นกัน แต่แม้จะมีหลักฐานที่ชัดเจนขนาดนี้อาฟูก็ยังยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำร้ายใคร นอกจากหลักฐานเหล่านี้แล้ว ตำรวจยังพบสมุดบันทึกของอาฟู ซึ่งเมื่อเทียบกับกระดาษ2แผ่นที่เจอในที่เกิดเหตุ ก็พบว่าเป็นลายมือเดียวกัน เนื้อหาของสมุดบันทึกก็ทำให้ชวนขนลุกเช่นกัน ในสมุดบันทึกนั้นอาฟูได้จดบันทึกการรังควานดาราสาวหลายคน โดยเฉพาะกับดาราหญิงไต้หวัน จีนี่จัว ที่อาฟูเขียนคำพูดที่น่ารังเกียจ และไม่เหมาะสมต่างๆกับเธอ สิ่งที่ผิดปกติยิ่งไปกว่านั้น คือเขาได้ส่งกระดาษที่เปื้อนสารจากร่างกายของตัวเอง ไปให้จีนี่จัว และในงานอีเวนต์ครั้งหนึ่ง อาฟูจ้องมองจีนี่จัวขณะจับมือกับเธอ และข่มขู่เธอว่าห้ามถ่ายฉากจูบ ไม่อย่างนั้นเขาจะโกรธ ซึ่งทำให้จีนี่จัวต้องไปแจ้งตำรวจในคืนนั้น ตามเบาะแสนี้ ในตอนแรกตำรวจคิดว่า แรงจูงใจในการก่อเหตุของอาฟู และวิธีการทิ้งร่างที่แปลกประหลาดนั้น เกิดจากจิตใจที่ผิดปกติและบิดเบี้ยวของเขา แต่ไม่นาน ตำรวจก็ต้องล้มเลิกสมมติฐานนี้ เพราะพวกเขาพบว่าเมื่อ2 ปีก่อน อาฟูได้ซื้อประกันมูลค่าสูงให้กับน้องสาวของเขา โดยผู้รับผลประโยชน์คือแม่ของเขากับตัวเขาเอง และเหตุผลที่อาฟูบอกตำรวจก่อนหน้านี้ เกี่ยวกับตำแหน่งที่ซ่อนร่างของถิงถิง เป็นเพราะในระเบียบของประกันท้องถิ่นระบุว่า ผู้ที่ทำประกันต้องสูญหายนาน 7 ปี จึงจะสามารถจ่ายเงินประกันได้ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าอาฟูไม่สามารถรอให้ครบ 7 ปีได้ ในขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งก็ได้ตามหาตัวภรรยาของอาฟูที่หลบหนีไปอยู่ที่จีนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งก็คือนางหลิว โดยในตอนแรกนางหลิวบอกกับตำรวจว่า เธอกลับไปที่จีนเพื่อไปงานศพของป้าเธอ แต่ตาที่กรอกไปมาของเธอกลับทำให้เธอถูกจับได้ เมื่อถูกตำรวจสอบถามอย่างละเอียด นางหลิวก็ยอมรับว่าเคยเห็นหัวที่แช่อยู่ในตู้เย็นโดยไม่ได้ตั้งใจ เธอกลัวว่าจะถูกฆ่าปิดปาก จึงรีบหนีกลับไปที่จีนแผ่นดินใหญ่ นอกจากนี้นางหลิวยังบอกว่า ตอนที่เธอเพิ่งแต่งงานกับอาฟู อาฟูเคยแนะนำให้เธอทำประกันชีวิต แต่ต่อมามีปัญหาเรื่องใบอนุญาตการพำนัก ทำให้การทำประกันครั้งนั้นไม่สำเร็จ สุดท้ายข้อเท็จจริงทั้งหมดก็ถูกเปิดเผยออกมาแล้ว อาฟูมีวัยเด็กที่ไม่ค่อยดีนัก พ่อของเขามักจะดื่มเหล้าและทำร้ายเขา ทำให้ลักษณะนิสัยของเขาค่อยๆเปลี่ยนไป เป็นคนที่มีความผิดปกติ เมื่อแม่รู้สึกถึงความผิดปกติของเขา จึงส่งเขาไปเข้ารับราชการทหาร หลังกลับมาจากการปลดประจำการ อาฟูก็มีสภาพจิตใจที่ย่ำแย่กว่าเดิม เขาคิดจะฆ่าตัวตาย3 ครั้ง แต่ก็ได้รับการช่วยเหลือไว้ได้ทุกครั้ง ทว่าในสายตาของคนอื่น อาฟูดูเหมือนจะเป็นคนซื่อสัตย์ ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มเหล้า และไม่ออกไปเที่ยวเตร่ มักจะทำงานอย่างขยันขันแข็ง และไม่ค่อยขอลาหยุด แต่ก็มีเพื่อนบ้านบางคนบอกว่า บางครั้งอาฟูก็แปลกไป เขามักจะทำความสะอาดจักรยานยนต์ซ้ำๆ แล้วนั่งนิ่งๆบนรถ เมื่อเจอคนรู้จัก เขาก็จะยิ้มแย่ๆให้ ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2012 อาฟูได้รู้จักกับภรรยาคนปัจจุบันของเขา นางหลิว โดยผ่านการแนะนำจากเพื่อนร่วมงาน ทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และไม่กี่เดือนต่อมา พวกเขาก็ตัดสินใจแต่งงานกัน แม้ครอบครัวของนางหลิวจะไม่ขอสินสอด แต่อาฟูก็ยินดีให้สินสอดจำนวน 260,000 ดอลลาร์ไต้หวัน ซึ่งทำให้ครอบครัวของนางหลิวประทับใจในตัวอาฟูมากขึ้น แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่า นี่เป็นแค่กลวิธีของอาฟูในการหลอกให้ทำประกันชีวิตเท่านั้น โดยหลังจากแต่งงานอาฟูก็เปลี่ยนเป็นคนละคน เขาไม่เคยให้ของขวัญอะไรกับนางหลิวเลย แม้แต่แหวนแต่งงาน นางหลิวก็ต้องซื้อเอง ไม่เพียงเท่านั้น อาฟูยังมีปัญหาด้านความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ โดยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ มันมักจะจบลงอย่างรวดเร็ว แม้ว่านางหลิวจะไม่ได้แสดงออกอะไร แต่อาฟูกลับรู้สึกว่านางหลิวไม่เคารพเขา จึงทำให้เขานำความปรารถนาทางเพศของเขามาผูกไว้กับดาราหญิง เขาจินตนาการว่าจีนี่จัวเป็นภรรยาของตัวเอง ด้วยการคุกคามอย่างหนัก เพื่อสนองความต้องการของตัวเอง แน่นอนว่าปีศาจร้ายตนนี้ ก็ไม่ได้ปล่อยน้องสาวของตัวเองไป เมื่อทิงทิงเสียสติ อาฟูได้ล่วงละเมิดน้องสาวแท้ๆของตัวเองอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลานานถึง2 ปี หลังจากที่ทำทุกอย่างแล้ว อาฟูก็มักจะยื่นเงินให้เล็กน้อย เพื่อปลอบใจน้องสาวของเขา ซึ่งนี่เป็นเหตุผลที่ทิงทิงพูดออกมาว่า ถ้าจะเอาเงินจากพี่ชาย ต้องนอนกับพี่ชายก่อน แต่พฤติกรรมที่บ้าคลั่งขึ้นเรื่อยๆของทิงทิง ในที่สุดก็ทำให้อาฟูหมดความอดทน เขาตัดสินใจดำเนินแผนการที่วางเอาไว้ล่วงหน้า โดยอาฟูได้เริ่มวางแผนนี้มาตั้งแต่เมื่อ2 ปีก่อนแล้ว ในปี 2011 อาฟูได้ทำประกันชีวิตให้ทิงทิง ในวงเงิน 8.17 ล้านดอลลาร์ไต้หวัน และเพิ่มวงเงินอีก 1.97 ล้านดอลลาร์ไต้หวัน หรือรวมเป็นเงินประมาณ 10.22 ล้านบาท ในเดือนธันวาคมปีเดียวกัน อาฟูเริ่มใช้ยาประเภทควบคุมประสาท เพราะเขาคำนึงถึงความเป็นไปได้ที่ตัวเองอาจถูกตำรวจจับ ต่อมาในวันที่ 1 มีนาคมปี 2012 อาฟูก็สามารถขอใบรับรอง ว่าตัวเองมีความผิดปกติทางจิตในระดับปานกลางได้สำเร็จ และเพื่อไม่ให้ดูน่าสงสัย ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม อาฟูก็เริ่มนำถุงพลาสติกสีดำกลับบ้านทีละเล็กทีละน้อยทุกวัน ต่อมาในวันที่ 9 ธันวาคมปี 2012 แม่ของทิงทิงได้มาเยี่ยมลูกสาว ก่อนจะจากไป แม่ยังฝากฝังให้อาฟูดูแลน้องสาวให้ดี อาฟูรับปากแม่ แต่พอหันหลังกลับไป เขาก็ลงมือบีบคอน้องสาวจนเสียชีวิต สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ หัวใจของทิงทิงยังไม่หยุดเต้น แต่อาฟูก็ได้ตัดศีรษะของเธอออกมา โดยประสบการณ์ในฐานะพ่อครัว เขาได้โรยเกลือปริมาณมากลงบนศีรษะของทิงทิง เพื่อชะลอการเน่าเปื่อย จากนั้นก็นำศีรษะไปแช่ในตู้เย็น ต่อมาเขาเริ่มจัดการกับร่างกายของทิงทิง โดยการนำเนื้อไปบดในเครื่องบดเนื้อ แล้วทยอยทิ้งลงท่อระบายน้ำ ส่วนกระดูก เขาก็ทุบให้แตกแล้วนำไปกำจัดทีละส่วน วันที่ 30 ธันวาคม ภรรยาของอาฟูนางหลิว กลับมาที่บ้านในไต้หวัน แต่เธอกลับได้กลิ่นเหม็นแปลกๆในบ้าน จึงเสนอให้ทำความสะอาดครั้งใหญ่ แต่กลับถูกอาฟูต่อว่าอย่างหนัก จนกระทั่งวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2013 นางหลิวทนกลิ่นเหม็นนี้ต่อไปไม่ไหว จึงแอบทำความสะอาดตอนที่อาฟูไม่อยู่ และเจอศีรษะของมนุษย์อยู่ในตู้เย็น เธอกลัวว่าอาฟูอาจจะฆ่าปิดปากเธอ เธอจึงรีบหนีกลับไปยังจีนแผ่นดินใหญ่ เหตุการณ์นี้ทำให้อาฟูรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ แถมเวลาก็ผ่านมา 3 เดือนแล้ว อาฟูจึงคิดว่า ถึงเวลาที่ต้องกำจัดศีรษะนี้แล้ว ในวันที่ 11 มีนาคมปี 2013 อาฟูได้ขอลางานกับเจ้าของร้านอาหารเป็นเวลา 2 วัน เพื่อเตรียมการกำจัดศีรษะ และในอีก 2 วันต่อมา เขาก็ได้นำศีรษะไปทิ้งในห้องน้ำสาธารณะ โดยก่อนออกเดินทาง อาฟูจงใจเลือกกางเกงในที่เปื้อนคราบอสุจิของผู้ชายหลายคน มาห่อศีรษะของทิงทิง เพื่อหลอกล่อให้ตำรวจสืบสวนในทิศทางความสัมพันธ์เชิงชู้สาว แต่หลังจากนั้น 2 วัน ก็ยังไม่มีคนไปเจอถุงนั้นสักที ด้วยความกังวล อาฟูจึงตัดสินใจเขียนจดหมายแจ้งตำรวจเกี่ยวกับที่อยู่ของทิงทิง แม้จะเป็นเช่นนี้ แต่อาฟูก็ยังคงปฏิเสธความผิด ตำรวจจึงส่งตัวเขาไปที่คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยไต้หวันเพื่อตรวจวินิจฉัย แต่รายงานกลับระบุว่าอาฟูมีสภาพจิตปกติดี เขาไม่มีความผิดปกติใดๆ จากหลักฐานทางกายภาพที่มีอยู่ และคำให้การของนางหลิว อัยการได้ชี้ให้เห็นว่า คดีนี้มีความร้ายแรงเป็นอย่างมาก และอาฟูก็ไม่มีท่าทีสำนึกผิดเลยแม้แต่น้อย จึงเรียกร้องให้ศาลตัดสินโทษประหารชีวิต แต่ในช่วงเวลานั้น แม่ของอาฟูได้ก้าวออกมายืนต่อหน้าศาล เธอถึงกับคุกเข่าต่อหน้าผู้พิพากษา และขอร้องว่าเธอสูญเสียลูกสาวไปแล้ว และเธอไม่อาจเสียลูกชายไปอีกได้ ท่าทางที่เธออ้อนวอนขอความเมตตาเพื่อช่วยลูกชาย ราวกับว่าคนที่เสียชีวิตไปนั้น ไม่ใช่ลูกสาวของเธอเอง วันที่ 30 เมษายน ปี 2015 โดยการพิจารณาถึงความกตัญญูของอาฟูต่อแม่ รวมถึงคำวิงวอนอย่างหนักของนางเฉินผู้เป็นแม่ ในที่สุด ผู้พิพากษาก็ได้ตัดสินโทษให้อาฟูจำคุกตลอดชีวิต และริบสิทธิทางการเมืองตลอดชีพ แต่คำตัดสินนี้ได้สร้างกระแสความไม่พอใจในสังคมเป็นอย่างมาก หลายคนตั้งคำถามว่า ถ้าอาฟูเป็นคนกตัญญูจริง เขาจะใช้วิธีการที่โหดร้ายเช่นนี้ทำร้ายน้องสาวตัวเองหรือ บางคนยังชี้ว่า การเตรียมการที่วางแผนมาอย่างดี ความโหดร้ายในขณะก่อเหตุ และความละเอียดรอบคอบหลังเกิดเหตุของอาฟูล้วนบ่งชี้ถึงเจตนาที่ชัดเจนในคดีนี้ โดยหลังจากคดีนี้สิ้นสุดลง ทางรัฐก็ได้ทำการรื้อถอนห้องน้ำสาธารณะ ซึ่งเป็นสถานที่พบศีรษะ เพราะประชาชนต่างหวาดกลัวเรื่องเล่าของผีผู้หญิงในห้องน้ำ ส่งผลให้ร่องรอยสุดท้ายของทิงทิงถูกลบเลือนไปอย่างสิ้นเชิง ชีวิตหนึ่งที่ไม่ได้รับการเห็นคุณค่า เมื่อถูกทำลายลงด้วยความปรารถนา และความชั่วร้ายจากคนในครอบครัว ในที่สุดก็กลับคืนสู่ความว่างเปล่า ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้ทิงทิงได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอย่างแท้จริง ทุกคนคิดเห็นยังไงกับคดีนี้บ้าง เชิญร่วมพูดคุยและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในช่องคอมเมนต์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ